ฟ้าวันนี้ยังไม่ได้หยุดเลยนะลูกเนาะ
ยังค่ะยัง
ฟาดเงินไปเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้โดยรวมก็ยังยังไม่ยังไม่ทราบค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบ
พี่วัดบอกว่ายี่สิบ
ยี่สิบไปแล้ว
ก็จะก็น่าจะประมาณนั้น
ภูมิใจในตัวเองไหมที่แบบเดินมาถึงตรงนี้ได้
ที่สุดค่ะ ที่สุดแล้วเพราะว่ามันก็อย่างที่หนูบอกมันเกินคาดมากๆ แต่ว่าเมื่อมีโอกาสอะไรเข้ามาหนูก็ทำเต็มที่ทุกอย่างก็ก็ขอบคุณที่แบบผู้ใหญ่เขาก็ให้ความเอ็นดูเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เหนื่อยไหมล่ะที่งานชุกงานจุกขนาดเนี้ย
บอกว่าไม่เหนื่อยก็คงไม่ใช่นะหนูว่ามันก็เหนื่อยแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่หนูมีความสุข เพราะว่ามันเป็นงานที่หนูรัก แล้วก็เราอยากทำเราเคยอย่างที่เคยบอกไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่หนูฝันไว้ตั้งแต่เด็กว่า เราเคยมองภาพดาราว่าเฮ้ยวันหนึ่งอะเราอยากมีงานหลายๆอีเวนต์เหมือนที่ดาราเขาเป็นจังเลยอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราเข้าใจแล้ว
เออ สัมผัสชีวิตแล้วเนาะ
วันหนึ่งเรามีคิวกี่อีเวนต์แล้วครับตอนเนี้ยวิ่งได้กี่งาน
เอ่อถ้า basic ก็ประมาณสามถึงสี่ค่ะ
อืมยังรับได้อีกไหมคะ
ได้ก็ได้มาได้เรื่อยๆเลยค่ะ มาได้เรื่อยๆเลย
สำหรับปรากฏการณ์เมื่อวานส่วนตัวอิงฟ้า
ห้างแตกห้างแตกเลย
อยากอะไรเออห้างแตกอยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้าง
สร้างปรากฏการณ์ใหม่
เออ
อืม อืมอยากบอกว่ารักมากกว่าค่ะ แล้วก็ทุกคนก็คือเราเราเราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก แฟนคลับ หรือว่าด้อมอิงฟ้าเราเจอดราม่ากันก็เยอะที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าเราก็ยังคงเหมือนแบบเรายังกอดกันแน่นมาก ใช่มาถึงวันนี้เขาเห็นความสำเร็จของเราเขาก็ยินดีกับเรา แล้วก็อะไรที่เขาสามารถมาให้กำลังใจหรือมา support ได้เขาก็แบบทำกันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิงฟ้าจ๋าแล้วล่าสุดเพิ่งขึ้น story เห็นมีการพูดถึง
อ๋อ
พอจะบอกได้ไหมว่าเรา
เรื่องอะไร
เออเรื่องอะไรพูดถึงใคร
เออ
เออบอกหน่อย
เออมันแค่เป็นความรู้สึกโดยรวมที่เราสะสมมาตั้งแต่ก่อนเราเข้ากองจนถึงแบบวันที่เราประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย เราก็จะโดนหลาย
อืม
ๆ คนบอกว่าเฮ้ยแบบณตอนเนี้ยเหมือนเราประสบความสำเร็จแล้วอ่ะแบบ ดูแบบหยิ่งๆนะ ดูไม่ค่อยตอบอะไรเงี้ยใช
อืมอืมใครว่าอิง่ฟ้าหยิ่งไม่จริง เออรู้สึกไงบ้าง
เรารู้สึกยังไงบ้างอะคะกับ
แต่
เออ
คือหนูอ่ะไม่ได้จะหยิ่งใส่เขาหรอกแต่เราแค่ด้วยความที่เราทำงานหนักอะไรที่เราตัดได้เราจะตัด โดยเฉพาะคนที่เขา ไม่ได้จริงใจกับเราตั้งแต่แรก คือเราก็จะรู้ทุก จะรู้และเห็นทุกอย่าง แต่ว่าเราแค่ไม่ได้พูดแค่นั้นเองด้วยด้วยความเป็นตัวหนูอ่ะ
คนที่เขาเข้ามาพูดนี่เยอะไหม
ไม่เยอะแค่ประมาณคนสองคนแค่เป็นกลุ่มคนที่ที่เรา จะบอกว่ายังไงดี เราเราเราเคยแบบคุยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาทราบลับหลังว่าอ๋อเขาไม่ได้จริงใจกับเรานะอะไรเงี้ยอ่าเราก็เลยเหมือนแบบ
อืม
เราก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะคุยทำไมให้มันเสียเวลา
แต่หลายคนมองว่าเราตีความแบบหลายคนตีความว่าเราโพสต์ถึงค่ายเพลงเก่าของเราอะไรอย่างเงี้ย จาก story ที่เราโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ได้เกี่ยว